Will ensure the Yagami name lives on.
ได้
เป็นเด็กนั่นหรือเปล่าครับเด็กเรือของครับ เปล่าครับเปล่าเปล่าครับพูดผิดพูดผิดครับเด็กคนรวย แม่ครับเด็กเป็นเอดส์ครับเป็นเอดส์ครับ <laughs> แล้วพี่คือใครครับ อ๋อพลน้อย หอยตรงเตง
โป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  เจ็บ
ไฮรั่ว
First blood.
โชว์ โชว์ไฮไลท์ดิ โชว์ไฮไลท์ดิพี่โชว์ไฮไลท์ดิ โชว์เลยพี่
นั่น
เอ้า
โป
Double kill.
โอ้โห
ปล่อยขึ้นครับปล่อยขึ้น จะได้มีแรงเล่น
I make mistakes,
มา
พี่
but I always come back.
ผมถามเลยพี่ ยัดน้ำอะไรเข้าไปอ่ะ
กินลมครับกินลมครับ
ไอ้บุ้มมึงเลี้ยงคลื่นไอ้บุญมึงเลี้ยงคลื่นโชว์พี่ว่าหน่อยดิ
ส่วนผม กินลมแล้วพี่กินตีนผมไหมครับ พี่ พี่ถามว่าอะไรนะครับพี่ถามว่าอะไรนะว่าผมกินอะไรอะ ผมมากินลมส่วน ผมมากินลมส่วนว่าพี่กินตีนผมไหมครับ
อ๋อผมไม่กินครับตีนหมีครับ ตีนโคตรหมีครับไม่กล้ากินครับ
ไหวครับพี่ยิงเลยพี่ยิงเลยพี่เอ้า
โอ้ยโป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 
มาแตวมาแตวมาแตว
First blood.
มาแตวมาแตวเว้ยมาแตวมาแตว
บูโปจริงไอ้บู
มาแตว
Double kill.
มาแตวมาแตว พี่
I make mistakes,
พี่ผมว่าพี่ขอยาพี่ผมโชว์หนัง
but I always come back.
สือพี่ไปออกวงเลยพี่ไปผมโชว์หนังสือเองผมไหวผมไหว ผมไหวผมไหวผมไหวพี่ ผมไหวผมไหวพี่ผมไหว
ไอ้บูมึงเลย เดเมจกูไอ้ปุ่น
แตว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 
เดี๋ยวมึงไม่ละ ที่มันรู้หรอ
แตว อ๋อข้างล่าง
โดนหัวไม่ตายบูม ไม่เด็ดนะ เห็นรักอยู่ว่า ไอ้บูมหลังหลังหลัง
First blood.
หลังไอ้บูมมามา
หลังตัวเดียวครับ
ไอ้บูมไหวไอ้บูมมึงไหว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 
Double kill.
กูอ่านไปยิงตัวนู้นอยู่ดอก
เจ็บมากครับ150ครับ ไอ้กระต่าย ไอ้กระต่ายมึงกลัวพ่อมึงเหรอ มึงวิ่งใส่เลย
Triple kill.
ด่าโคตรแดงอ่ะ
พ่อมึงไม่ต้องกลัวหรอกวิ่งใส่เลย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ไอ้เหี้ยพี่ก็ด่าโคตรแดงเลยคุณ
I make mistakes, but I always come back.
โอ้ขอโทษขอ ขอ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 โทษครับ พี่บอกมาที่แท้จริงอ่ะพี่เป็นใคร
ของอยู่นี่ ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
พี่ที่แท้จริงที่บอกมาว่าพี่คือใคร
ขอบคุณนะ
พี่ก็บอกตรงๆเลยพี่เป็นเด็กเลียของ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันหลอกด่าเราไปหน่อยบูม รุ่นใหญ่อายุ80 ปี80 80
เอ้า
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วสวยสวยสวย
First blood.
ได้ได้
มีคนมาหลังผม
เอ้า
ขอบคุณนะ
พี่บ่าว พี่บ่าวช่วยหน่อยพี่บ่าว
มึงเลยร่างอายุอุครวยน่ะ กูนี่เปลี่ยนเลยบูม
พี่ช่วยหน่อยพี่มัน
ขอบคุณนะ
ยิงผมพี่
ไอ้บูมช่วยกูหน่อย
Double kill.
พี่
โอ้โห นี่มันขึ้น ตอมเลยบูม
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว ขอของหน่อย
สวยครับพี่สวยพี่สวยสวย พี่ลองนั่งลงหน่อยพี่นั่งลงหน่อย กดนั่งลงหน่อยพี่ พี่นั่งลงหน่อยพี่ผมจะพาทำบัค เนี่ยพี่นั่งลงเลย เหยียบไรผมไม่เหยียบหรอก ตัวละครดินน้ำมันนะพี่
พี่แล้วพี่เล่นเกมเปสเปล่าพี่
ผมไม่เล่นเปดครับผมเล่นกระสือ
โอ้โห
<laughs>
เราชอบเสียงหัวเราะก็แบบ
เอาเอา เอาล่วงล่วงอะไร
ขอบคุณนะ First blood.
เลย อายุโอเคขึ้นเลยข้างบน เอ้า
อ้าว
เยอะเยอะข้างบนเยอะ
อายุกูตาย เจ็บมากเลยสุดวะ โอ้ยเหี้ยกระต่ายมันโคตรเหี้ยมากเลย
ขอบคุณนะ Double kill.
เอ้าหลัง
Triple kill.
โอ้โหคลื่นอลูมิ
ขอบคุณนะ
อะลูมินาติกเอล
The glory is mine, but I still honor the fallen.
แรงกว่าคลื่นอะตอมเหลือโชคของอาจารย์เมื่อก่อนนี้
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว ของอยู่นี่
ซื้อมาพี่แหลงใต้ พี่ลองแหลงใต้หน่อย
ได้ครับได้ครับ
ฮะ
ได้ครับได้ครับนี่ครับปากกาใต้ครับ
ใต้ไหนครับพี่
ใต้ใต้ตีน
ใครใต้ตีนนะครับดูดีๆครับเพื่อนพี่ใต้ตีนนะ
ไม่
<laughs> เพื่อนพี่ใต้ตีนนะครับ
ไม่ผมไม่ใช่อยู่ใต้ผมอยู่ใต้กระพองครับ เติมอะไรเติมยาครับผม เติมเข้าไหน สอง
First blood.
อะไรพี่ อะไรพี่เดี๋ยวผม
โอ้ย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 
Double kill. Double kill.
เออไอกระต่ายทำอะไรอ่ะเออกระต่ายทำเล่นทนายทำไมกระต่าย
เราจะขี้อยู่
ขอของหน่อย
จบไปเดี๋ยวกูไปขี้กันนะภูมิไม่ไหว
บ่าวซื้อมา ซื้อมาพี่บ่าวซื้อมา
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว ขอของหน่อย
ซื้อมาซื้อมาซื้อมา
ขอของหน่อย
ซื้อมาซื้อมาไอ้หนอนดำ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ขอของหน่อย
แต่พี่ไหวป่ะพี่รอบเนี้ย ผมไม่เล่นสไนป์พี่
ไม่ทันเล่นไม่ได้เล่นสไนแต่เล่น AW แย่
ใช่พี่ ทำไมผมยิงโดนเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นแบบไปให้เลย
ดาวดาว ดาวหนึ่งพี่บ่าว ขี้มูจัดเลยพี่บ่าวอะนี่ไงดาวสอง พี่บ่าวมึงดันดิมึงรอฉันสังฆทานก่อนพี่
เออ กูรอฉันข้าวอยู่กูเหนื่อยข้าวหัวเองนี่
ดาว ดาว
ระเบิดอีเหี้ย
ดาวสอง ดาวสาม
First blood.
ดาว
ข้างล่างข้างล่างนี่
Triple kill.
กูอยากนอน
ใครส่วนคิว
ผมนี่แหละศูนย์คิวอ่ะ
I will ensure the Yagami name lives on.
I've done this 1,000 times. In virtual reality.
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill.
I make mistakes, but I always come back.
First blood.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ช่วยด้วย ขอของหน่อย
Triple kill.
I make mistakes, but I always come back.
ขอของหน่อย ขอของหน่อย เยี่ยมเลย skill cooldown อยู่
First blood. Double kill.
เยี่ยมเลย
Triple kill.
I make mistakes, but I always come back.
เยี่ยมเลย
First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Double kill.
I make mistakes, but I always come back.
ของอยู่ นี่ ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ของอยู่นี่
First blood. Double kill.
ขอบคุณนะ
I make mistakes, but I always come back.
Double kill.
ขอบคุณนะ
First blood.
ขอบคุณนะ
Double kill.
นะ